น้อง
ส
สาวจ่อยมาแล้วพี่น้องเอ้ย
คืออะไรนะอู้แก้ว
หักมาพี่น้อย
อู้แก้วยังไง
เอาอยู่เฮ้ยไปอยู่เฮ้ย
อู้แก้วเขาเวียนใช่
กินทำไมลุงตะมันทำไม
เมื่อไรละแต่ยังจีกีตาร์
เติมอะไร
เอาเลย
น้อย
ไอ้จ่อยคือตอนหักเต็งตั้มหุ่งอย่างนักหน่วงแท้เลย
ถูกตำหุ่งวะ
อยู่ผูกกระตั้มหุงบ่
มาตักมา
ผูกข้าว
เบิดเบิดแล้ว หุงเอาไปหาได้
จนอันนอกยายชวนเอามาให้
อุ้ยอยากเข่าไก่กันเนี่ยกลัวลูกหนังไก่กันปะเนี่ย
สบายดีปะลุง
นั่นน่ะข้าวโอ๊ก
ได้เลย
เลยเจ้าแล้วโทรมา เลยเจ้าแล้วโทร
กินได้ไหม
มาโทร
อยากกินมังโม ว้ายกินมังโม
รู้อะไร
ไปเอาน้ำไปแคท
ไม่บ้าเหรอ
เอาเอาตัวนี้ถอดออกแล้วก็เอาตัวโม่ใส่ที่
เดี๋ยวอะไร
เนี่ย
อย่าให้มาหายลายนะเห็นกับไอกลางคืน
บ่
นั่งหัวว่าง
พ่อคนไอกินลาย แม่ติ้งกับเห่ากลางคืน
พูดอะไรกันอะไร แต่เสือเอาคือเสือค่ะ
มาอันนี้
ดีเจทำไมน้องมอส
เห่า
เห่า
เห่าเลยไอ
กูแก้ว
ไอ
แก้วยังความ
ผมเวียนไส้
ผมบ่
อ่าเห็นเรา ใส่คนผม
หัวเขาจะ
จ้าสบายดี
บอดาไป
จ้า
ไก่อะไร
โดย ระหว่างจะไปเอาเลย
ต้องมาเขาเจดำมาเรียง
อ้าว
เขาเย็นร้าน
เบอร์มาใหม่โอนไปแล้วอะไรเดี๋ยวนี้ เท่าไหร่
สามเดือนสามสิบ
สามแสนสามสิบพันบอ
โอ้ย
ไปที่ไปลุง
เอาอ้วนค่ะ
ดีใจอยุ่ไหมตดกันมา ฮะ ดีใจ
โทร
ข่าวเชียร์บ่
เดี๋ยวมาโม่
ไอ้บ้องโม่น่ะ ไอ้บ้อง
กินบ่เขาแม่ปอน ฮะ อ่าดีใจแหงจนเขาบ่กิน แหงกลับมาดูดีใจแหงเลยเขาก็บ่กิน
อะไร
จักมันโลกเรื่องโลกเป
อยากกินหมังโมเลยอยากไอ
บ่ต้องกินดอก
มันเกินกินหวานปลาว่ามาให้สดสี่หาบวง
เอามา
อืมจอยไปค่ายทิม
เอามา
ทางจังกับลูก
เออ
ลายเฮ้ย
เอาอีร้อยให้แม่เมื่อนั้นแหละ
โอนแล้ว
โอนไปแล้ว ยังแต่สิโอนใหม่โดลาไปได้
ก็ยังว่างโทรว่าว่างอยู่ ไม่ยังอยู่ว่าง
สู้ สู้ไปพากันหัวเลยเจ๊
อ่ะ
จักสิมันจักเถื่อเลย
อิหยัง
เถื่อยังบ่ได้
หืมโหลดถ้าเขาเอาออก
โอ้ย
หมองจอดโหลด โหลดเอาเข้ามาในเบิดเฮาอากิน้อยถ้าเขาเอาออก
ผูกทางนั้นก็กวดเลย บ่ได้กวดตั้งแต่
อ่ะเรื่องก็จอดนะ
แต่บ่นอน
เออได้เลย
ไปเลย
อ่ะมองมอง
พอแล้วเจ๊ดำมาเอาหมักหมูให้แต่หลาน
มือแรกมือไออยู่คนละเฮือน
ไม่เลี้ยวนอนอยู่พี่คือเก่า
น่าจะโทรศัพท์
นอนอยู่พี่คือเก่า
ร้านเขาก็มาแบบ
คือหก
เห็นมาแซ่บเออเห็นในอัน เฟซ
ไปเพจ
ครับคลิปมาแคปฟรีอีกแก กำลังเอาลูกบ่มีผู้อยู่
โอเคอีลอยตามเกาะแม่
แม่ก็หาที่ พ่อก็เฮ็ดโรงเรียน ป้าให้น้อง ใจเขา
ป้าด เมื่อวานเห็นเจ็บวนไปเลือกกุ้งอยู่กับสามี
ยังไม่มี กินแตงโมก่อน
เอากินแตงโมเลยได้หมดหมดคือหยานไอ
อยากไอเด้
เต็งบ่ได้หยานไอ
เธอก็จะไปกินนี่แหละ
ไอ้ตาก็ยับ
เรื่องอะไรลูก
บังกันอยู่
อย่ามาลูก อย่าเรามีภูเขา
แซ่บเลยบอก
เพราะเองไออยู่ถูกคืน
เฮ้ยไปทำตอนดูไปน้ำยุ ย่างไปทางหลังเนี่ยแคทตอดให้เมื่อน้ำยุ เมื่อยุ เพิ่นว่าในใด
บอกกันหูลองนะครับหานักเรียนใหม่เนาะ เออบ่ฮู้ลองนะเขาจะ
อืมว่าให้ย่ำแต่หมูหูไว้ กำหนึ่งเข่า
ขี่รถเมื่อนำกันได้ ขี่รถใหญ่เมื่อนำกันได้สิไป
คือเนี่ยจ้ะ
มาแล้วมา
เจ้าเจ้า
จะแม่นบักนาวหล่นเด้
ส่งมาตำหง
มันเป็นดีเลย
หยิบหน่อยๆพี่น้อง
ปิ้ง
ไอ้พุ่นน้ำมือละสี่รอบก็กิน
แล้วมึงใส่รสดีนะบอย
ตำหงนะ ตำเอง
มึงใส่รสดีนะบอก
บอก
อีจ่อยนี่
แล้วใส่
ว่าตึ๊
บ่จอยบ่จอยนี่กับจอยนั่นตำ
โอ้มีสองจ่อยบ่
ตามใจดีกัดนี่ว่า
จอยลูกเราคือกันนี่แหละ
อืมหน่อยค่ะ
หัวโปคือกัน
เป็นคือกัน
เออกระเทยคือกัน
บอก งาม
งามคืออีจ่อยนี่ อืมเฮ้ยแหกเสี่ยวอยู่เฮ้ย
มันย่อยเนาะ
ปีเดียวกันบ่อีจ่อย
นางบ่เอา
ติดต่อให้บ่ลุงพี่น้องบ่ลุงบ่เอา มันบ่เอา
ตัวคือบ่ติดต่อตัวเองอะบ่เฮ้ย
ลูกเคยเราเป็นหกเป็นเจ็ดนะบ่มีผู้มัก บ่มีผู้ซื้อสเปก
มีแต่ผู้ขี้ร้ายบ่
สองคนครับ คุณพระดลมเนาะ
ผู้พันลบนะลูกลาว
ดูคิงนี่
เออ
มาพบกันนะ
เป็นคือมึงนี่แหละผู้พารถล่มนะกะ
เป็นอะไร
เป็นบ้าๆบอๆเอา จะเป็นอะไรเนาะอันผู้ว่าก็ว่าบ่สู้
ลงลงจิงเลงว่ะ
จักว่าก็เป็นอีหยัง
ว่าก็เกิดอากาศ
เป็นกระเท ย
เราก็เกิดอากาศอยู่
อย่าตอกย้ำนางหลาย
ก็เราเป็นผู้ชาย
นางเป็นทั้งหญิงทั้งชาย
พูดจะจ่อยสู้หรือบ่
เฮ้ยเอฟ
ผู้พ่อ
ซีคิดฮอดมึง
เออนั่น
เมีย
หลายหลายอีจ่อย
ก็แม่นแล้วลูกเราอีกผู้หนึ่งนะเมื่อแกงกอกแล้วเป็นคือกัน
บ่ได้ยินเลย
แพ้เหรอ อืม
จูเนียร์
ดี เก็บ ถูเอาสิดิ
ร้อยร้อยไปนั่งขี้ดินมาพี่มาพี่
มา
ที่หอมแก้มลุงเลย
ป้าทุกประทานบ่าวลูกเป็นอะไร
มาใส่บ้าง
ลุงเขาไปเห็นนั่น
หาม
อ้าว
หามถามด้วยว่าม่วนบ่
โพสต์ลงสี่ซองว่าซั่น ลุงลุงก็เห็นป๊าดไอ้ลุงสินอนหลับอยู่บ่ซั่นสี่ซอง
ก็บอกเข้าใจว่าสเต็ก
สี่สอง
รับเลยได้น่ะ บ่อยู่
ไอ้สี่ซองน่ะ
อืมเนาะลูก
อืม
กะลำย่างหวนคืออีจ่อย
เท่านั้น
กะหล่ำก็มีในตู้เย็นซู แต่มากินกับตำหุ่งกับเอามา
เอ้าเพิ่นเพิ่น
ออกไปขึ้นเนื้อ
เอาพอ
อืม
บ่แม่นมากอะ
อยู่นี่อ่ะ
สี่ช่องครับเดียวเลย อ๋อในมือมันฮักระแบกระแบกระแบกเลย
น่ะผัดบ่กิน
เอาเวลานอน
มันสิเป็นหยัง
นุ่งนอน
กาแฟมันบ่แม่นกาแฟทั้งอันนี้เนาะ มีแต่กาแฟดาว
แล้ว
แต่กาแฟลาว
อยู่พุ่นนะ
เขาจะเอากินแต่แบบนั้น
เออกินแต่ดาว อืมไทยมันแห้งจักคือเพิ่นน่ะบ่กิน
มันใครกดตัวหนึ่งตัวหนึ่งว่าเนี่ยเนาะ
ไพ่นะมันบ่แห้งเท่าดาวประดาว
ว่าบ่
ไพ่นะ พวกเนตพวกอะไรบ่แห้งเท่าดาว
เกี่ยว
อื้ออีเผือก
มีแต่เลือดเต็มปี
ห้าเบา
บ่ได้กินข้าวกินน้ำอีเผือกนั่นเด้นะ ไปนำแต่ผู้บ่าว
นางโยนกระดูกให้มานะมา
บอมันเซิงนะบ่น่ะ
ยัง
เออ
หักผู้บ่าวมาตอมซื่อ
ๆมาห้า
ร้อยยังออกร้อย
มาเลย
จูเนียร์ปูปูปู
โคตรมันอ่อน
ปูจูเนียร์ปู
ออกไป
จูเนียร์ปู ร้อยของมันออกไปไหนจูเนียร์
เจบัววันชวนไปกินหมูกระทะ เอือบซะเจบัววันเอ้ย
อืม
ๆบัดผู้อยู่เฮือนบ่ส่วนไปส่วนคนบ่อยู่โอ้ยกันเราเห็นนาย
อืม อยู่เฮือนก็ตั้งว่าหลายคนเนาะ
อืม ไปส่วนซะคนเขาอยู่ไกล
สิส่วนหยังยังบ่เอามา กินอยู่พี่โลก
อ้าวเขาก็ส่วนผู้อยู่ใกล้ผู้ละวะมันจังบ่ได้กินน้ำเขา
อืมฉลาดเนาะเจบัววันนี่เนาะ
อือ
เดี๋ยวไง
ลูกชายฮือๆๆ
คันส่วน คันส่วนผู้อยู่ในนี่ผัดได้กิน
เขาสิไปติเนาะ
อือมันใกล้ อันนั้นแค่นี้
อย่าเด้อ
ว่าพิษน้องเด้อ